วันนี้หนูอยากกินขนมกินขนมไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบ เข้าใจไหมครับ อ่ะเริ่มครับศูนย์ศูนย์ครับสีเหลืองเสิร์ฟนะครับ เอา ออกครับออกสีชมพูได้หนึ่งแต้ม ทีมไหนห้าแต้มก่อนชนะนะครับ ไปแล้วครับ เอานี่ครับสู้ครับสีชมพูสู้ครับ เอา โอ้โห อ้าวลงด้วยลงเฉยสีชมพูสองแต้มครับ อ้าวลงเฉยครับสลับเสิร์ฟนะครับ อ้าว อ้าวสีเหลืองกลับมาเสิร์ฟนะครับ ศูนย์สอง ไปครับยกไปแล้วนี่พี่เทียตั้งนี่ข้ามไหมไม่ข้ามครับเหลืองได้ อ้าวไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสีชมพูเสิร์ฟครับ เอาครับพี่เทียเสิร์ฟอ้าวไม่ข้ามครับโดนเสาครับเดี๋ยวมาตีเสมอครับสองต่อสอง มาดูสีเหลืองเสิร์ฟครับสองสอง อ้าวออกครับออก ชมพูนำครับ ห้าแต้มครับห้าแต้ม สามสองชมพูเสิร์ฟ ครับยกขึ้นมา มีตั้ง โด่งข้ามขึ้นมาครับอ้าวมีเสมอครับ ต่อไปเหลืองเสิร์ฟครับสีเหลืองเสิร์ฟ สีเขียวเตรียมตัวนะครับต่อไปสีเขียวนะครับ สามสาม อ้าวออกครับ อีกแต้มเดียวนะครับสีชมพูอีกแต้มเดียว อีกแต้มเดียวเกมนะครับสีชมพูสี่สาม เอาครับพี่เทียเสิร์ฟอ้าวเรียบร้อยครับ เอาลงมาครับสีเขียว ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับใจเย็นๆครับ เดี๋ยวนะครับเคลียร์สกอร์ก่อนนะครับ ต่อไปสีอะไรนะสีเขียว ศูนย์ศูนย์ อ้าวออกนะครับ สีชมพูได้หนึ่งแต้มครับ หนึ่งศูนย์ เอาครับพี่เทียยกครับมาผิดอ้าวเรียบร้อยครับเปลี่ยนทรงครับ สีเขียวนะไอ้สีชมพูนำเป็นสองแต้มครับสองศูนย์ ปึ๊บ ลงไหมครับอ้าวลง ลงนะครับ อ้าวไล่ขึ้นมานะครับสองหนึ่ง อ้าวชมพูได้ ชมพูได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับสามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง สีเขียวเสิร์ฟนะครับ สามหนึ่ง เปิดยกขึ้นมาเอาพี่เทียมงไปไหนครับพี่เทีย อ่ามาครับไล่มาแล้วนะครับสามสอง เอาโยนสั้นครับโยนสั้น เอาครับสีเขียวไล่มาครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสีเขียวไล่มาเป็นสามต่อสาม อ่าวันนี้ใจดีนะครับให้กินขนมก่อนนะครับส่วนใครกินเสร็จแล้วก็มานั่งที่สีนะครับ สามสาม นี่โมงครับพี่โจ๊กไม่ลงครับ อ่าเปลี่ยนเสิร์ฟครับ อีกแต้มเดียวเกมสามสี่ ขุนพลตั้งแมทธิวไปไหนครับเอาตีเสมอครับแต้มสุดท้ายครับใครได้แต้มนี้ชนะอยู่ต่อนะครับตีสี่ ปึ๊บยกขึ้นมาครับเอาสองอ้าวเรียบร้อยครับสีเขียวอยู่ต่อครับ เขียวชนะครับ อ่าทีมต่อไปครับสีแสดครับสีแสดพี่ใจดีลงมาครับ ขอแป๊บนึงนะครับ อ่า ให้ทีมชนะเสิร์ฟก่อนครับสีเขียวเสิร์ฟก่อนครับ เราจะให้ทีมชนะเสิร์ฟก่อนนะครับ คู่ที่สามครับศูนย์ศูนย์ครับ ไปครับยกขึ้นมาครับพี่ใจดีโมงออกครับ ได้แต้มครับ สีเขียวขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับศูนย์หนึ่ง อ้าวออกครับออกสีเขียวได้เป็นสองแต้ม ศูนย์ไม่ใช่สองศูนย์ครับ ไปครับคุณพลยกขึ้นมาอ้าวเติมออกเฉยครับ อ่ามาดูเจ้าซันโยนนะครับหนึ่งสอง ไปครับยกขึ้นมาอ้าวดีครับ ลงไม่ใช่เหรอ ลงที่เส้นนั้น ลง ลงไม่ใช่เหรอ ลงไม่ลง ลง สองเท่า สองสอง เอาพี่เจดียกได้ครับ ตินตั้งอ้าวเตะข้ามได้เรียบร้อยครับ
ดูดูครับ อันนี้แข่งแล้ว
แข่งอยู่ครับแข่งอยู่
อ้าวอ้าว ทีมไหนชนะให้สามร้อย
อุ้ย อ่าต้องชนะสามทีมนะไม่ใช่ชนะทีมเดียวนะ สามทีมนะอ้าวต่อครับสามสอง สามทีมนะชนะสามทีมอ้าวตีเสมอครับ เริ่มนับตั้งแต่ทีมนี้นะ สามสาม อ้าวอ้าว อีกแต้มเดียวเกมนะครับสามสี่ โอ้โหนิ่งเกินพี่ใจดีเอาตั้งครับพี่ใจดีอ้าวไม่ฟาวครับแต้มต่ออ้าว ชนะนะครับห้าต่อสี่ครับต่อไปสีฟ้าครับเชิญ อ้าวสีแสดชนะหนึ่งแล้วนะครับ ไม่โดน ไม่โดนเนี่ยพี่ใจดีแค่นี้ดูภาพช้าไหมดูภาพช้าไหม สีสีฟ้านะครับ อ่ามาพร้อม